ต่อจากคลิปที่1
เนี่ยอุณาโลมครับ ตรงหน้าผากนี่เขาเรียกอุณาโลมครับ แต่เขาบอกเรียกว่าง่ายๆว่าตาที่สาม นะครับ <laughs> ตาที่สามมีเทพเจ้าของจีนครับมีตาที่สามเทพสามตามีครับนะฮะแต่สำหรับองค์พระปฏิมากรนะครับที่อยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกอุณาโลม นะครับ แล้วก็ อธิบาย ว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้องค์พุทธชินราชองค์จริงจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กันจะขอจัดสร้างองค์จำลองจะต้องมีการขออนุญาตไปที่กรมศิลปากร อะไรทำนองนั้น กลับเรียนตามตรงครับ ไอ้ที่จับโป๊ะแตกเนี่ยไม่ได้เขาจับโป๊ะแตกลุงพลนะครับ พี่น้องประชาชนต่างหากที่จับโป๊ะแตกคุณ นะฮะพี่น้องประชาชนต่างหากที่จับโป๊ะแตกคุณเพราะอะไรครับเพราะ สิ่งที่ท่านกำลังกล่าวอ้างอยู่ในสื่อสารมวลชนตรงนั้น ท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ในความเป็นจริงสื่อสารมวลชนควรจะเชิญเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร หรือสำนักพุทธศาสนาไป ไม่ใช่ปล่อยใครก็ไม่ทราบครับผู้หญิงคนหนึ่งในการพูดอธิบาย เกี่ยวกับเรื่ององค์พระพุทธชินราชเปรียบประดุจว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ นะฮะ หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้ หนูนู่นนี่องค์พุทธชินราชจะต้องมีอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้น ขอประทานโทษครับผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อคุณครับ นะครับ ที่ไม่เชื่อคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่จริงนะ ที่ไม่เชื่อคุณเพราะว่าคุณเองพูดโดยปราศจากพยานหลักฐานในการมาแอบมากล่าวอ้าง คุณจะต้องแสดงหลักฐานสินะครับคุณจะต้องแสดงหนังสือมอบอำนาจ คุณจะต้องแสดง ข้อกฎหมาย นะครับคุณจะต้องแสดง หลักฐานอ้างอิงต่างๆเพื่อแสดงต่อพี่น้องประชาชน เดี๋ยววันนี้จะมีการแสดงหลักฐานต่อพี่น้องประชาชนที่กกอก นะครับที่กกอกนะครับ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ สื่อ ต่างๆไม่ว่าจะเชิญใครไปก็ตามจะต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบ กว่านี้ นะครับการสัมภาษณ์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดครับ การสัมภาษณ์เป็นเรื่องที่ถูกต้องสังคมต้องการคำตอบ แต่การจะนำบุคคลใดก็ตามออกมาสัมภาษณ์ จะต้องมีความรอบคอบกว่านี้ ในการตรวจสอบข้อมูลมันไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับสื่อ เช่น นะครับสื่ออาจจะมีการโทรศัพท์สอบถามไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก นะครับถาม ไปยังคณะกรรมการวัด ถามไปยัง ท่านเจ้าคุณพระเลขาหรือถ้ามีโอกาสได้คุยกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณเองโดยตรงก็ต้องถามว่าหนึ่ง ทางวัดมหาธาตุเนี่ยได้มีการมอบให้เขาเป็นตัวแทนในการมาแถลงข่าวอย่างนี้หรือไม่มีการแต่งตั้งหรือไม่เขาเป็นหลานจริงหรือไม่ นะครับถ้าหากไม่มี ก็ไม่สมควรที่จะไปแอบอ้างชื่อวัดหรืออ้างตนว่าตนเองเป็นผู้ มีความสนิทสนมกับท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณของวัดใหญ่ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ พระพุทธชินราชที่ท่านสงสัย นะครับว่าการที่นายชัยพล เอาไปตั้งอยู่บนฐานบูชานะครับสูงกว่าหัวผมอีก เอาไปตั้งอยู่บนฐานบูชา และ มีการตั้งเครื่องสักการะ ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้เข้าไปกราบสักการะขอพรเนี่ยนะมันผิดกฎหมายอะไร มันร้ายแรงขนาดนั้นหรือมันรุนแรงขนาดนั้นจริงหรือไม่ นะครับ วันนี้ท่านจะต้องคิดตามที่ผมพูดก่อนนะครับ ท่านจะต้องคิดตามที่ผมพูดก่อนแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ มันมีกฎกระทรวงครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆนะครับพี่น้องประชาชน นะครับมันมีกฎกระทรวงฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการ เรื่องขออนุญาตในการจำลองเขาใช้คำว่าจำลององค์พระ นะครับพระพุทธรูป นะครับซึ่ง เป็นพระสำคัญของประเทศไทย ซึ่งจะมีหลายองค์มาก มีราวๆผมจำไม่ผิดราวๆเกือบ40องค์ นะครับ40องค์นะฮะ เพราะฉะนั้น มันจะมีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพุทธชินราช พระแก้วมรกตแล้วก็พระมีชื่อเสียงต่างๆโดยทั่วๆไปที่เรารู้จัก นะครับที่เรารู้จักนะครับแล้วก็ การจำลอง องค์พระปฏิมากรเหล่านี้ ในกฎกระทรวงเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อน นะครับขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่กกอก นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่กกอก พระพุทธชินราชองค์นั้นได้มีเจ้าภาพ เดี๋ยวผมจะเชิญเจ้าภาพมาออกอากาศหน่อย ผมจะเชิญเจ้าภาพมาให้ข่าวหน่อย นะครับมันมีเจ้าภาพที่นำมามอบให้กับลุงพล หรือนายชัยพล นะครับประดิษฐานอยู่ตรงนั้นบนแท่นบูชานะฮะ เป็นการหล่อมาหรือจะเป็นการซื้อมาจากร้านสังฆภัณฑ์หรือจะเป็นการนำมาจากโดยที่ใด ก็แล้วแต่นะครับแต่องค์พระพุทธชินราชตรงนั้นไม่ถือในความคิดผมเดี๋ยวผมจะถามกรมศิลปากรนะครับ ผมจะถามกรมศิลปากรเอาคำตอบมาให้ทุกท่าน นะครับผมตีความกฎหมายตรงนั้นว่าการที่นำพระพุทธรูปพระบูชาต่างๆเหล่านี้มาตั้งให้พี่น้องประชาชนได้บูชาเนี่ยนะครับไม่ถือเป็นการจำลององค์พระพุทธปฏิมากรไม่ถือเป็นการจำลอง องค์พระ ที่มีความสำคัญในการอาจจะต้องไปขออนุญาตที่กรมศิลป์ นะครับ คิดอีกนิดนึงนะครับคิดตามผมนะครับ การจัดสร้างองค์พระพุทธชินราช มีอยู่ ทั่ว ทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทย มีการวางให้บูชา นะครับตามร้านสังฆภัณฑ์ มีการหล่อบูชาอยู่ที่โรงหล่อต่างๆทั่วประเทศ อย่างแน่นอนครับนะครับการที่บุคคล ที่เป็นเจ้าภาพไปว่าจ้างโรงหล่อหรือไปซื้อมาจากไหนก็ตาม นะครับว่าให้ช่วยทำองค์พุทธชินราชให้หน่อย นะครับนะแล้วโรงหล่อมีการจัดสร้างหรือร้านสังฆภัณฑ์มีการจัดจำหน่ายองค์พระพุทธชินราชนี่ออกมาให้ ผมเชื่อว่าทางโรงหล่อหรือร้านสังฆภัณฑ์เองย่อมจะต้องรู้ดี ย่อมจะต้องรู้ดีว่า พระปฏิมากรองค์นั้น จะต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากรหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีคนกล่าวอ้างว่าการนำพระพุทธชินราชมาวางอยู่บนแท่นบูชา ที่กกอกนั้นจะต้องไปขออนุญาตจากกรมศิลปากร ผมอยากให้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่กรมศิลปากร นะไปติดต่อไปที่ยังกรมศิลป์ไปถามเจ้าหน้าที่ ว่าสิ่งที่เขาเอามาตั้งตรงนั้นเนี่ยผิดกฎหมายผิดกฎกระทรวงหรือไม่ ถ้าผิด จะต้องดำเนินการอย่างไร นะครับถ้าผิดจะต้องดำเนินการอย่างไร แต่เท่าที่ดูในกฎกระทรวงแล้วไม่ได้มีกฎ กระทรวงไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษอะไรไว้ เพียงแต่มีบรรทัดฐานนะครับในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ ที่บอกว่าถ้าหาก วางอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสม หรือมีการจำลององค์พระพุทธชินราชออกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมศิลป์ ก็ให้เจ้าของดำเนินการขออนุญาตให้ถูกต้องและเหมาะสม นะให้ถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนบ้านกกอกนะครับนำพุทธชินราชไปตั้ง และเปิดให้ประชาชนสักการะบูชา มีการกางสัพพทน มีการตั้งแท่นบูชา มีการวาง ดอกไม้ธูปเทียนให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้บูชาเพื่อขอพรตรงนั้น ในความคิดของผมถือว่าไม่ผิด ในความคิดของผมถือว่าไม่ผิด แต่ผมจะหาพยานหลักฐานต่างๆ มาสนับสนุนความคิดของผม ผมจะหาพยานหลักฐานต่างๆ มาชี้แจงมาแสดง นะครับ ต่อหน้าพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ การที่ มีใครก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น คุณผู้หญิงที่ออกอากาศไปเมื่อวานนี้นะครับ กล่าวอ้างว่า องค์พระพุทธชินราชนะครับ การจัดสร้างเป็นลิขสิทธิ์ของวัดมหาธาตุ นะครับ วัดใหญ่นะครับ เป็นลิขสิทธิ์วัดมหาธาตุวัดใหญ่ อย่างนี้ก็ต้องไปดูกันตามเสาชิงช้าครับท่าพระจันทร์ครับ